ซูซี่ค่ะ ชื่อซูซี่นะคะ มากับวัย ห้าสิบ บวก แล้วก็มากับฉายานะคะซูซี่อมตะนะคะ จริงๆแล้วนะคะก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ซูซี่ก็มั่นใจนะคะในวัย ห้าสิบ บวกของซูซี่ค่ะ เพราะว่านะคะมักเคยได้ยินนะคะ ทั้งแม่พี่ป้าน้าอานะคะ ต่างก็จะบอกว่าเป็นวัยที่เลือดจะไปลมจะมานะคะ คนรอบข้างเนี่ยนะคะต้องคอยระวังกันเลยค่ะ กับการเจอร่องมรสุมวัยทองนะคะ ซึ่งก็จะมาด้วยอาการต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์นะคะที่หงุดหงิดง่ายนะคะเวียงวีน พร้อมกับอาการบางทีก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวร้อนวูบวูบวาบวาบนะคะอ้วนก็ง่ายนะคะ แถมในเรื่องของการแก่นี่แก่เร็วมากๆ ผิวพรรณนี่แห้งกันเลยทีเดียวค่ะ ฟังดูแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ไม่อยากจะเป็นเลยค่ะ แต่ว่าโชคดีนะคะซูซี่เนี่ยเป็นคนที่รักสวยรักงามมาตั้งแต่ตอนเป็นสาวๆเลยนะคะ ก็เลยดูแลตัวเองครบทุกๆด้านเลยค่ะ รวมถึงในเรื่องของการรับประทานค่ะ เลือกรับประทานเสริมอาหารควบคู่กันด้วยนะคะ แล้วก็นะคะเพื่อนที่รู้ใจนะคะ ตัวนี้เลยค่ะนะคะ ก็คือ อาวียองซ์ Perfect Radiance นะคะ เป็นเพื่อนที่รู้ใจผู้หญิงอย่างซูซี่ค่ะ เพราะว่าเป็นการรวมสารอาหารเพื่อเธอโดยเฉพาะเลยนะคะไม่ใช่ว่าเพิ่งทานนะคะ รับประทานมากว่า สิบ ปีแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็สวยอมตะนะคะ แล้วก็นะคะอาการในเรื่องของวัยทองต่างๆค่ะเกิดน้อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการร้อนวูบวาบเนี่ย คือเรียกว่ายังไม่เป็นเลยนะคะ แล้วก็อารมณ์เวียงวีนอะไรต่างๆ พวกนี้น้อยมากๆเลยค่ะ และที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของผิว ชอบผิวเนี่ยคือทั้งตัวเลยนะคะ ดูมันนุ่มลื่นเนียนแล้วก็ใสๆนะคะ เหมือนกับเป็นสาวแรกรุ่นอยู่เสมอเลยค่ะ แล้วก็ซูซี่วัย ห้าสิบ บวกนะคะ รับประทานค่ะ เช้าหนึ่งซองนะคะ แล้วก็เย็นนะคะอีกหนึ่งซองเนี่ยรับประทานเป็นประจำเลยนะคะซูซี่ก็เลยอยากจะแบ่งปันนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ อาวียองซ์ Perfect Radiance นะคะ เป็นเพื่อนที่รู้ใจค่ะ ให้กับทุกๆคนนะคะ มาร่วมเข้าแก๊งนะคะ สาววัย ห้าสิบ บวก สวยเป็นอมตะกับซูซี่กันนะคะ